เอานะ เปิดแล้วนะ
เฮ้ย
และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับกล่องสุ่มจากร้านอะไรนะอาหารทะเล กล่องสุ่มอาหารทะเล500 บาท เดี๋ยวเราจะมาเปิดเลยอันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยนะ สดสด
เพิ่งส่งมาเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่สดสดร้อนๆเลย
อยากได้อะเขามั่งอะ
อยากลองดู
อยากลองชอบลอง
แกะยังไงนะ เอานะเปิดแล้วนะ
เฮ้ยหอยปู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
มาครบมาครบ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะแต่ในกล้องมันอาจจะยังไม่เห็น
ปู มันชัดปะ หืม
มีหอยก่อนหนึ่ง
ไหนขออ้าให้เพื่อนๆดูก่อน
เอ๊ะ
หูหูอ้าไม่ออกสดปะ
เดี๋ยว เอาที่เราเห็นก่อนนะครับ ถัดมาเป็นนี่ ปูจ้า หนึ่งตัว
ลืมถ่ายภาพนิ่งเลยอะ
ปูจ้าปูม้าปูม้าเห็นไหมปูม้า
ปูเด็ก
ปูเด็ก
เอาแล้วนี่ปูอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ อ่ะปูมาอีกแล้วจ้า
ปูเด็ก
ปูเด็ก หอยหลอดเอ้ย หอยหลอดก็มา อุ้ยหอยหลอดเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรกินอ่ะ
ผัดฉ่าไหมล่ะ แล้วเราเห็นแล้วตัวนึง
กุ้งอะเหรอ
ปลาครับนี่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพงใช่ไหมวะ ใช่สิหนึ่งตัว
ไม่รู้อ่ะ
หอยหวาน
หอยหวานทำอะไรกินอ่ะ
หอยหวาน ต้มไง
Yes.
จำได้ไหมที่ดูในคลิปนั้นน่ะเขาเอาไปต้มนะ แบบอะไรนะแบบเวียดนามอ่ะ เอาไปต้มใส่ เกลือหรือยังไง หอยเยอะมาก หอยเยอะมาก สารพัดหอยเลยนะ
คุ้มไหม
คุ้มไหมคุ้มตอนนี้นะตอนนี้ก็ ปลานี่ตัวเราเท่าไหร่อ่ะประมาณ
ไม่รู้อ่ะปลาอันนี้ปลาอะไร
เพราะว่าน่าจะคือมันไม่ใหญ่มากนะตัวนี้มันน่าจะ100 กว่าบาทป่ะ
ไม่รู้อ่ะปลาโค ปลา
เอาหอยออกก่อน
อันนี้เรียกว่าปลากระพงขาว
ใช่กระพงขาว
ตัวนี้ก็น่าจะประมาณโล
โล
เกือบโลโล
ไม่ถึงโลดีอ่ะไม่ถึงโลดีนะน่าจะ
โลปะ โหแต่ตัวนี้ก็
เอามา กุ้ง
เอาแล้วอย่างน้อยก็มีกุ้ง
มาแล้วจุ้งจุ้งมาแล้วจุ้ง หนึ่ง สองสาม
อันนี้ปูอะไรอ่ะ
สี่ หอย
หอยปลาหมึกหนึ่งตัวอุ้ยปลาหมึกอะไรอ่ะไหนโชว์สิ ปลาหมึกอะไรอ่ะ
แล้วปลาหมึกหนึ่งตัว
ก็ยังดี
เบบี
หมดแล้วเหรอ
หมด หมดแล้ว หมดแล้วหมดยัง
แต่หอยหลอดนี่หากินยากนะ
หมดแล้ว
จากของบริษัทอะไรอ่ะจากของที่ไหนอ่ะ
อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ กับนะขอดูก่อนคือ นี่ตัวนึง อันนี้จากเว็บกล่องสุ่ม500บวกค่าส่งของผมอยู่โซนจังหวัดนนท์นะครับแล้วก็มันก็จะมีค่าส่งอีก200อันนี้คือทั้งหมดที่เราได้มา ก็จะมี
เฮ้ยก็คุ้มอยู่นะ500อ่ะได้
มีปลาหมึกตัวหนึ่งมีปู3 ตัว
มีทุกอย่างมีแต่ปู
มีปลา
เอออันเนี้ยปูอะไรอ่ะ
ไม่คุ้นเลยแฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาใครรู้บ้างมันปูอะไร
ปูอะไรอ่ะเพื่อนดูดู ดู ดูดิเดี๋ยวขอซูมนี่ปูอะไร
แล้วก็ได้กุ้งมาได้ปลาหมึกมาปลาหมึกน่าจะปลาหมึกกระดองนะ
เฮ้ยปลาหมึก เฮ้ยก็ได้อยู่นะ ดูดิก็กุ้งก็แบบได้ถ้วยใหญ่ๆก็ครึ่งโลได้อ่ะ
หอยหลอดอีก
ก็ได้อยู่นะถือว่า
เนี่ยหอยลงหอยหลอด
ได้กินหลากหลายเนาะ
หลากหลายครับ500 บาทเฮ้ยผมว่าคุ้มนะ
โอเค
Yes.
เดี๋ยวจะไปทำอาหารให้ดูว่าจะทำอะไรดี
เดี๋ยวไปเป็นเมนูเย็นนี้แหละ <laughs> โอเค
น่ากินนะ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ยก็พอได้อะเนาะ
ใช่
ไม่แย่
โอเค
ได้หอยสามหอย ปูกุ้งปลาหมึก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ